ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวน ถั่วฝักยาวนะครับ อยู่ที่บ้านโคกเครือ นะครับตำบลอุ่มเม่านะครับ อำเภอ ยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกษตรกรนะครับ ช่วงพอดีเลยที่เขากำลังจะเก็บ ผลผลิตนะครับ เป็นถั่วฝักยาวนะครับ โดยใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับ ในการ ให้สารให้ธาตุอาหารแก่พืชนะครับ อพอดีเลยเจอ เจ้าของสวน สวัสดีครับ อาแจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกำลังเก็บอยู่เลย
จ้า จ้ากำลังเก็บถั่ว
เก็บไปได้จักมือแล้วเนี่ย
เก็บบักถั่วไปได้3-4 มื้อแล้วค่ะเพราะว่าเก็บวันเว้นวันเนาะ
โอ้เก็บมือเว้นมือมือละจักโล
จ้าบ่ได้ขายเป็นกิโลอยู่นี่ขายเป็นฟักเป็นร้อย
อ๋อร้อยละเท่าไหร่
ร้อยละ60จ้า
โอ้แล้วก็เก็บสองเก็บเที่ยแรกนี่ได้เท่าไหร่เป็นเงิน
เทื่อแรกเนี่ยเก็บได้อะมื้อแรกเลยนี่เก็บได้60ฟัก
หก
60หน่วย แล้วกับเว้นมือนึงก็เลยเก็บได้อีก300 300ฟัก
อ่า โอ้ มือแรกได้60 มือที่เก็บเที่ยที่สองได้300
จ้า จ้าเทื่อที่สามได้500
เที่ยที่สามได้500
เทื่อที่สี่นี่ก็ได้ 1,700 1,700หน่วยนี่
ได้ 1,700หน่วยเป็นเงินเท่าไหร่ครับรวมทั้งหมดที่เก็บมานี่
ก็สิบ่ประมาณ เป็นเงิน1,000 กว่าบาทนี่ละ
อ๋อมันกำลังเพิ่งเก็บเนาะเพิ่งเริ่มเก็บ
1,400 1,500 เนาะ เพิ่งได้เก็บเขาก็เก็บ
เราใส่อหย่างแน่อันให้อาหารเขา
กาไส้นี่แหละค่ะของเวิลด์แพลนท์นี่ละ
เต้
จ้า
ใส่คู่หูฉีดจักเทือครับนี่
ฉีด7 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง10 มื้อบางเทื่อก็10 มื้อคันมันฝนตกเนาะค่ะ
คันฝนตกเนาะช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
จ้าก็10 มื้อ แล้วก็บ่ค่อยได้ฉีดยาดอกเพราะว่ามันฉีดอันนี้มันก็บ่ค่อยมีบ่ง
ครับ โอ้แม่นบ่
ค่ะ
ตัวนี้มันพืชแข็งแรงเนาะนะครับบอกเกษตรกรว่าหลายคนบอกว่า ฉีดแล้วนะครับแมงก็บ่มาบ้งก็บ่มาศัตรูพืชก็บ่มานะครับ เพราะว่าตัวเวอร์แพนนี่มันสร้างภูมิต้านทานเนาะ
ค่ะ
พอพืชมันมีภูมิต้านทานปั๊บพวกบ้งพวกหยังก็บ่กล้ามาเจาะเนาะ
ค่ะก็เลยบ่มีบ่งบ่ค่อยได้ฉีด
แต่ว่ามีแมงมาอยู่เด้ มีแมงอันผีเสื้อแมงอันกัมบี้แมงอันแมงป่อแมงหยังมาอยู่เนาะเขาก็มาตอมเนาะ
จ้า
ครับของเขาเป็นสารแล้วเป็นจั่งใดคุ้มบ่
ก็ดีอยู่ค่ะ
เต้
รู้สึกว่าธรรมดาคันปลูกถั่วฝักยาวนี่มันสิได้ฉีดยาหลายเนาะเพิ่นก็ว่าฉีดยาหลายก็เลยมาใส่ตัวนี้ใส่ของเวิลด์แพลนท์นี่บ่ค่อยได้ฉีดยา
เออ เออ บ่ค่อยได้ฉีดยา
คือปลูกได้บักถั่วเนี่ย ได้เท่าไรได้บ่ทันได้ถึง50มื้อนี่แหละ
อ๋อบ่ถึง50มื้อเออนี่ถามตัวนี้อยู่ว่าหนึ่งเฮาเก็บผลผลิตได้หลายขึ้นเนาะ
ค่ะ
สองก็คือว่าเฮาปลูกจักมื้อเนี่ย
ปลูกได้43มื้อก็เริ่มได้เก็บแล้วค่ะแต่ว่าก็เก็บบ่ทันได้หลายดอก
43มื้อ เริ่มได้เก็บมื้อแรกที่ว่าเก็บได้ 60โลก็คือปลูกได้43มื้อ
ก็เริ่มเก็บแต่ว่าเป็นหน่วย จ้าได้60เก็บ60หน่วย60 ฝัก
60 หน่วยอ๋อมื้อแรกก็เริ่มได้เก็บเลยเนาะ
จ้า
มันยาวสิเก็บบ่ทันได้บาดนี่
เดี๋ยวนี้มันก็เฮาก็เริ่มเก็บมันบ่ทันได้หลาย
เบิ่งดูว่ามันงามบ่เบิ่งฝักมันงามบ่
ค่ะ
เออฝักก็งามแน่นดีบ่
แน่นดีอยู่ค่ะ
เฮายืนยันได้บ่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ไอ้สารเคมีเฮากินได้บ่
กินได้
เอาลองเบิ่งดู คันว่ากินได้เอาลองเบิ่งดู
กินได้ค่ะ
เด็ดสดๆจากต้นเมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
ครับโอ้เสียงยำดู
กินได้ตามซุมื้อ
ลองยำด้วย ยำด้วยยำด้วยครับเออเสียงยำ <laughs> หวานดี
หวาน
<laughs> เออเนาะ นะครับรสชาติเป็นจั่งใด
ค่ะ ก็หวานค่ะก็เลยว่าเอ้าพวกทั่วเป็นหยังคือหวานแท้หรือว่ามันสิเป็นน้ำมันปุ๋ยบ่คือดีแท้คือหวานคักแท้
แม่นบ่
จนบ่อยาก
<laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับฝักยาวๆนี่เนาะฝักยาวๆนี่
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่งเก็บไปเมื่อวานนี่
นะครับเก็บเมื่อวานนี่แต่ว่าสิได้เก็บเรื่อยๆเนาะเฮาปลูกหลายปานใดนี่ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
จ้า ค่ะปลูกถ้าเป็น
นะครับพูดนะ
ต้นเป็นหลุมนี่ก็ประมาณ 5,000 กว่าหลุมนี่แหละค่ะ 5,000 ถึง
5,000 หลุม
6,000 หลุมนี่แหละ
5,000 หลุมสังเกต
หลุมหนึ่งใส่2 เม็ด
หลุมหนึ่งใส่2 เมตรเนาะ
จ้า
มาสังเกตความสมบูรณ์มันฮะอาแจ้เว้าสู่ฟังแหน่สู่ปีที่เฮาปลูกเนี่ยใบมันสิงามปานนี้บ่
อันนี้มาเบิ่งเพิ่นก็ว่าเอ้าใบมันคือจังบ่มีแมงอีหยังกัดบ่มีหยังมากัดแล้วก็บ่งก็บ่ค่อยมีแล้วก็แมงก็บ่ค่อยกัดใบนี่คือสิสมบูรณ์เลยล่ะ
เออ เออ เออ
แต่ว่าบักทั่วก็เพิ่งจับฝักเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้
อืม
บ่ทันได้ถึง50มื้ออยู่
เออปกติ60มื้อเขาจั่งสิเริ่มเก็บ
จ้านี่ 47มื้อนี่บักทั่วนี่เพราะว่าปลูกวันที่1 ค่ะ
47 มื้อนี่เห็นบ่ แล้วมาเป็นคู่เลยเนาะ
จ้าก็ติด
นี่ ติดกันเป็นคู่เลยเนาะ
ก็
เออแตะกี้นี่เฮาใส่นี่มันแมงมันมาหลายเนาะใส่อันของอันใส่ปุ๋ยธรรมดา
ธรรมดาปลูกถั่วฝักยาวนี่เขาเจ้าฉีดยา
ต้องฉีดยาบ่
แบบว่าแทบสิว่าอาทิตย์นึงนี่ต้องฉีดอย่างน้อยต้องฉีด
ยาไล่แมลงนี่นะ
แม่นค่ะยาฉีดไล่แมลงทั่วไปนี่
อืม บ่ซั้นมาเจาะใบเนาะใบสิสอยไปหยังเนาะ
แม่นค่ะถ้ามาเจาะใบแล้วมันก็สิมาเจาะน้ำดอกจังซี่
แฮ่งหน้าฝนซ้ำ
บ่งสิมาเจาะจังซี่มันสิบ่จับแต่ว่าอันนี้มันบ่มีบ่งเฮาก็บ่อยากฉีดเนาะ
เออ เออ เออแม่น
ถ้าว่าปลูกมานี่แทบว่า
แต่กินสดได้เนาะบ่ฉีดเนาะเรามั่นใจเนาะเกษตรกรมั่นใจเนาะ
กินได้บ่ ฉีดปุ๋ยเพราะว่าเพิ่นว่าปุ๋ยเนี่ยอมพูดก็ได้
อืม เออ <laughs> กินได้
<laughs> ก็เลยกินได้ กินได้สบาย
เออ ครับ
จ้า
เพราะของเรานี่มันเป็นจั่งซี้ครับของเราบ่แม่นยาฆ่าแมลง
ค่ะ
แต่ของเรานี่เป็นธาตุอาหารที่เฮ็ดให้พืชแข็งแรง พอพืชแข็งแรงพืชก็สร้างภูมิต้านทานตัวเขาเองเนาะ แมงอิหยังสิมาวางไข่แมงอิหยังสิมาเจาะใบนี่มันก็เลยเจาะบ่ได้เพราะว่าพืชเขาแข็งแรงคือจั่งคน
จ้า มันก็
ถ้าคนแข็งแรงก็บ่ป่วย แต่คนแข็งแรงก็บ่เป็นโควิดนะ
แม่น
พืชคือกันครับพืชจะสร้างภูมิต้านทานโอ้เป็นไดประทับใจเนาะ
ก็ดีอยู่รู้สึกว่าดีจนว่าเอ้าปลูกเขาจะว่าปลูกได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดยาไปยังก็บ่ฉีดยาก็ใส่ของอันนี้ก็เลยว่าบ่ได้ฉีด
อืม อ่า ครับ
เอาถ้ามันดีนั่นผู้ใดก็สิอยากปลูกก็สิอยากรักษาเจ้าของเนาะค่ะ
อ่า ครับนอกจากปลูกนี่นะครับคุณอาแจ้นี่ปลูกหลักๆคือหยังพืชที่เฮาปลูกหลักๆบักม่วงนี่บ่
ปลูกบักม่วง ค่ะปลูกบักม่วง
เออ ปลูกได้จักปีแล้ว
อันนี้ สิถึง2 ปีนี่แหละค่ะนี่
อ๋อได้ใช้เวอร์แพนเฮาบ่เนี่ย
อันนี้ฉีดค่ะฉีดบักทั่วก็ฉีดไปน้ำค่ะนี่
บักทั่วโอ้สีบักทั่วแล้วมันไกลมาทางวิกสีตัวนี้ไปนำ
จ้าก็ใส่ไปน้ำแมนค่ะ
เห็นว่า
บักทั่วฉีดไปน้ำ
กลุ่มเฮาบ้านเฮานี่เป็นกลุ่มข้าวโพดเอ้ยเพราะมันกลุ่ม บักม่วงส่งออก
เขาเจ้าปลูกม่วงทรงออกมันสิเป็นบ้านข้างๆกันนี่ค่ะปลูกม่วงทรงออก
ครับ เออ ครับ
ส่งออกนอก
แล้วเฮาได้ใช้ของเฮานี่
ไส้ก็ใส่
มีหลายคนก็มาถามแม่นบ่
ค่ะกระทะ
มาถามว่าเป็นหยังบักม่วงเฮาคืองามก่อนซุมที่เขาปลูกก่อนที่เว้าสู่ฟังกันเนาะ
จ้าจ้า แมน จ้า
นะครับแล้ว
แต่ว่ามันก็จับดี
อ่า
ปลูกม่วงนี่ก็จับ
แม่นบ่
ดอกมันจับดีค่ะ
เห็นว่าฉีดนอกฤดูนี่ก็ออกแม่นบ่นี่ ใส่
<laughs> ยังออกเสืออยู่จะไม่เป็นหยังคือออกดอกก็บ่ฮู้
เออเห็นอ้ายแล้วว่าอ้ายหยังก่ออันแฟนเราซื้อหยังก่อ
คือว่าไส
ไอ้ใช่เนาะเราบอกว่าเอ้าเป็นหยังบักม่วงผมว่าสิบ่ติดว่าซั่นเมื่อกี้เราเว้า
ค่ะ จ้ะมันถือฝนธรรมดามันดอกหน้าฝนนี่มันก็สิคูเบิดล่ะแต่ว่ามันก็มีอันที่มันติดอยู่เพราะว่าอย่างมันถือฝนมันก็ยังจับเอาหรือมันเป็นน้ำปุ๋ยก็ได้เว้าอยู่ดอก
อ่า อ่า เออก็ได้ฉีดเนาะ
จ้ะก็ฉีดพ่นใส่
ของเฮานี่ปลูกบักม่วงนี่จักปีละที่ว่าเก็บได้นี่
ซุ้มเก็บได้นี่ได้5 ปีค่ะ
5 ปี
ปีอย่างสิ6 ปีแล้วล่ะ
แล้วช่วงที่ว่าใส่เสื้อแผ่นเอ้ยเวอร์แผ่นนี่คือที่ว่าเก็บบักม่วงได้หลายขึ้นนั่นเนาะแม่นบ่
ค่ะนั่นล่ะช่วงฤดู เดือนในเดือนธันวาที่เก็บไปหันธันวามกราเนี่ย
ธันวา ธันวามก ธันวา 62มกรา63
มกรา จ้า
ช่วงที่ว่าใส่เนาะ
จ้า
ฉีดกับบักม่วงเนาะ
ใช่
เป็นจั่งใดมันผลมัน
มันจับดีค่ะหน่วยมันจับดีมันติดลูกหลายจนบางเทื่อมันก็ดกโพดพุ่นละมันได้ปิดทิมปิดออกน้ำ
อ่า อ๋อครับครับ
คันช่วงมันออกนอกฤดูนี่เนาะหน่วยน้อยเขาก็ได้ขายมันก็ราคาดีอยู่
ครับ ครับ
ชุดที่สองที่มันติดหลายโพดมันก็หน่วยน้อยจนได้ปิดทิมพุ่นละ
อ๋อครับ
ชุดที่สองมันก็สิราคาพอดีซ้ำชุดแรก
เออ
ม่วง
แต่ว่าบักม่วงเฮานี่แมงมีบ่มีพวกแมงเจาะพวกเนาะ
บ่ค่อยมีแมงค่ะบ่ได้ฉีด
บ่ได้
บ่ได้ฉีดยา
คือกันกับอันเขาฟักถั่วฝักยาวเฮานี่บ่
จ้า ฉีดอันนี้เทื่อเดียวก็คือแล้วเลยก็บ่ใครได้ฉีดยาเขาเจ้าก็เอาไปยังคือบ่ฉีดยาก็เลยว่าเอ้าก็ฉีดยาไปยังคนก็นอนอยู่นี้ <laughs> ก็บ่ใครอยากฉีดเนาะ
อ๋อครับ เออแม่นอยู่ บ่อยากฉีดเนาะเฮาดูแลเป็นเกษตรกร
ค่ะ
แนวคิดหัวก้าวหน้าแบบใหม่นะครับบ่ใช้ยาฆ่าแมลง
ค่ะ จ้า
นะครับเพราะว่าพืชเฮามันสร้างภูมิต้านทานได้นะครับเมื่อเขาได้รับธาตุอาหารเออเมื่อเขาได้รับธาตุสารอาหารครบเนาะเขาก็สมบูรณ์เขาก็สร้างภูมิต้านทานตัวเขาเอง
ใบนี่บ่ค่อยแมงเลยล่ะ
อ่าอาแจ้ซื้ออิหยังก่อนเนี่ย
อันไหนค่ะ
ซื้อแท้
ชื่อนางภาวันผู้พันคำค่ะ
นางภาวันภูพันคำ
ค่ะ
นะครับเกษตรกร จริงๆก็ปลูกหลักก็คือมะม่วง ใช่ไหมครับมะม่วงแก้วสวนมะม่วงแก้ว
จ้า มะม่วงแก้วมะม่วง
แล้วก็เลยมาปลูกถั่วฝักยาวเป็นอาจจะเป็นตัวเสริม นะครับ เป็นตัวเสริมเนาะ
จ้า
ครับ อยู่เฮาอยู่บ้านใด บ้านโคกเครือ
บ้านโคกเครือค่ะ
โคกเครือ ตำบลอุ่มเมานะครับ
อำเภอยางตลาด
ยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ้าว ขอบคุณอาแจ้มากๆ นะครับ
ค่ะ
ครับ เกษตรกรเวิลด์แพลนท์ไหนยืนยันด้วยว่าใส่แท้
ใส่แท้
ซองอยู่ใส่
ใส่เบิดละ
เออ ใช่ นี่
บ่ได้ นี่ นั่น บ่ได้ฉีดยา
นี่ นี่ครับ
สำบาย
ครับ สบายครับผม
ดีที่เฮาบ่ค่อยได้ฉีดยาเนาะ
ครับ
เฮาก็ป้องกันเจ้าของนำ แล้วก็คนกินพร้อม
เออ คนกินพร้อม
คันบ่จำเป็นเฮาก็บ่ฉีด
ว่าครับผม
ปลูกมาแทบสิ 2 เดือนนี่ ฉีดยาบ่ถึงสองเทื่อพอดีล่ะ
ครับ
เฉลี่ยแล้ว 30 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
สุดยอด สุด อ่ะ ขอบคุณครับอาแจ้ครับ ขอบคุณอาแจ้มากๆ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ